สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ต้นซากุระทะเลทรายนะครับ ออกดอกหรือชื่อจริงๆเขาเป็นไม้ในตระกูล ยูโฟเบียนะครับผม นะครับ ก็ดอกเล็ก สวยน่ารักนะครับ ต้นนี้ก็โดนแดดแรงนะครับผมก็เลย ใบอาจจะซีดนิดนึงนะครับผม เราก็จะมา ขยายพันธุ์นะครับ เจ้าซากุระทะเลทรายกันนะครับผม โดยการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะครับ เราจะปักชำนะครับผม จะตัดชำเลยนะครับ ก็ ตัดเลยนะครับผม ไม้สกุลยูโฟเบียที่ก็จะมียางนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครแพ้ก็อาจจะ เกิดผื่นคันได้นะครับผม นี่นะครับผมเราก็ ตัดมาเป็น กิ่งท่อนๆแบบนี้นะครับ แต่เราต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้า ตัวนี้นะครับ กิ่งค่อนข้างจะเปราะหักง่ายนะครับผม แต่วิธีการชำนี่คือ ง่ายมากๆนะครับ เราจะชำใน กระถางนะครับผม หรือว่า ปักลงมาในดินนะครับ ก็ได้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลองปักใน กระถางต้นไม้นะครับผม นี่คือกระถางต้นไม้ของเรานะครับ ก็ขุดหลุมลงไปก่อนนะครับ นี่ครับผม เอากิ่งนี้ได้นะครับ ปักลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เราก็จะมา ชำลงในกระถางนะครับ ดินนี้ก็เป็น ดินปลูกนะครับธรรมดานะครับ นี่นะครับผมเราก็ชำไว้ประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับผมก็เป็นต้นซากุระทะเลทรายนะครับ หรือว่า Euphorbia นะครับที่เราได้ชำ ติดไว้แล้วนะครับผม มันก็จะ แตกยอดใหม่ออกมานะครับผม นี่นะครับมีรากออกมาครับเราจะเอาไปเปลี่ยนกระถางนะครับผมเป็นกระถางทรงสูงนะครับให้เขา เลื้อยออกมานะครับหรือว่าจะไปแขวนก็ได้นะครับผม ก็ เป็นไม้ที่ ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับผม แล้วก็ดอกเล็กสวยน่ารักนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ